สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ มาดูกันว่าหัวข้อนี้นะคะจะเป็นความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณนะคะ ภายใน สาม เดือนนี้นะนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะคะ มาดูซิว่าเขาเป็นใครเป็นคนยังไงกันบ้างนะคะ มาก่อนอื่นแม่หมอจะดูตัวคุณก่อนนั่นแหละนะคะ มาดูซิว่าตัวตนของคุณเป็นใคร คุณเป็นยังไงนะคะมาขอพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มาดูกันนะ อ่าเบอร์แปดนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ทีเดียวแล้วแปลทีเดียวนะคะ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ดนะคะ เบอร์เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เบอร์หกสิบห้านะคะ บางครั้งยอมทุกข์ยอมเจ็บเพื่อคนอื่นนะเนี่ยนะคะเอ่อทุกข์ยังไงเจ็บยังไงก็ยังแบกรับไว้ บางคนมีภาระหรือว่าต้องรับผิดชอบครอบครัวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืมยอมทุกข์อยู่คนเดียวเจ็บอยู่คนเดียวการแบกรับปัญหาแบกรับเอ่อความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะคะที่คุณต้องแบกรับแบบนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนานาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะอืมเป็นช่วงชีวิตมีมรสุมอยู่เหมือนกันนะคะบางทีมีมรสุมเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานด้วยนะเอ่อบางคนทำงานดึกๆดื่นๆเอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำงานแบบนี้เป็นต้น นะคะอืม เอาจริงเอาจังทำงานกลางคืนแบบนี้นะคะบางคนก็แบบ มุ่งหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จนั่นแหละนะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรคือต้องเอาให้ได้ต้องทำให้สำเร็จเป็นคนที่ขยันมากๆมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวคุณเองแบบนี้เป็นต้น นะคะ เอ่อคุณมุ่งมั่นจนคุณมีกิจการใหญ่โตนั่นแหละนะคะสามารถมีบริวารได้มีกิจการใหญ่โตได้มีกิจการตามความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะอืมคุณเป็นคนที่ชอบฟังธรรมนะเอ่อชอบเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของพุทธศาสนาแบบนี้เป็นต้นด้วยนะชอบฟังธรรมชอบในเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้นะคะเอ่อ บางคนเนี่ยคุณเป็นคนที่มี มีการศึกษาดีเป็นผู้มีปัญญาดีนะมีอุปนิสัยที่ดีมีความสำรวมแบบนี้ด้วยนะคะอืม ชอบฟังธรรม ยังบ่งบอกในเรื่องของการที่คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีด้วยนะนะคะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแหละนะมีความสุขสดชื่นมีชีวิตชีวาเอ่อมีสุขภาพดีแบบนี้เป็นต้นนะคะชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณชีวิตของคุณนะจะเจอคู่ที่สามารถเดินไปกับคุณได้นะคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคู่ที่เคมีทุกอย่างมันตรงกันมันเข้ากันแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อ่าออสับไพ่ผิดสำรับมาดูกันต่อที่สำรับยิปซีเล็กนะคะมาดูซิว่า ตัวคุณเป็นยังไงได้อีกนะคะสำหรับสำหรับนี้นะจะบอกถึงความเป็นตัวตนของชาวราศีกันลัคนากันยังไงได้บ้างมาดูกันนะคะ หกดาบนะคะ ควีนเหรียญ เด็กเหรียญ โอ้ Empress นะคะ โอ้ Justice โอเคตัวคุณเองเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆนะรักเกี่ยวกับในเรื่องของความยุติธรรมนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย กฎระเบียบ ขึ้นลงขึ้นศาลแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนมากกว่านะมีความชัดเจนแล้วก็รักเกี่ยวกับในเรื่องของความถูกต้องต่างๆแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ มีเกณฑ์ความร่ำรวยความสุขความสะดวกสบายต่างๆชีวิตคุณค่อนข้างที่จะสบายนะชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีเกณฑ์ร่ำรวยอืมเนี่ยคุณคิดฝันเกี่ยวกับแต่ในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนด้วยก็ได้นะคะการสร้างเงินการหาเงินคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองแบบนี้เป็นต้นนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองด้วยเหมือนกันเป็นคนมีเป็นนักบริหารเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือว่านักธุรกิจแบบนี้เป็นต้น มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางบ่อยบางคนคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการขนส่งการส่งออกการนำเข้าแบบนี้เป็นต้นธุรกิจการเดินทางการทัวร์ท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเออตัวคุณแม้แต่ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลหรือการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลการเดินทางบ่อยก็ได้ด้วยนะ มาดูกันที่ ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณบ้างนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะช่วงสามเดือนนี้นะคนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกันนะคะ โอ้เจ็ดสิบสามนะคะใบแรกอืม ใบที่สี่สิบห้า ใบที่ห้าสิบสอง คนคนนี้มีชื่อเสียงนะใบที่ยี่สิบหก เป็นคนที่มีคนชอบเยอะอ่ะอ่าแล้วก็เบอร์สิบหกนะคะ แม่หมออยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะมัน <laughs> ชอบเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะเออเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เรื่องกิจกรรมเรื่อง เรื่องความรักความใคร่แบบนี้นะคะเออหรืออาจจะทำงานอะไรก็ได้ที่มันไปเกี่ยวข้องกับกิเลสเรื่องความลุ่มหลง งานที่ยั่วยวนแบบนี้ก็ได้นะการงานที่ งานอะไรที่แบบ ความไปเกี่ยวข้องกับความเพลิดเพลินก็ได้นะอืมแบบนี้เป็นต้นนะคะ เออแล้วก็เป็นคนที่มีความรักความหลงเกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้นะอืมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ค่อยรักนวลสงวนตัวสักเท่าไหร่หรอกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายได้หมดเลยนะ เออแปลว่าในเรื่องของการปล่อยกายปล่อยใจนั่นเองนะมีความร้อนแรงเกี่ยวกับในเรื่องของ ในเรื่องของเพศสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้นนะคะอืมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีกันอยู่ครอบครัวใหญ่นะครอบครัวใหญ่มีพ่อแม่ลูกหลานปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกันหรือว่าญาติญาติพี่น้องเจอกันบ่อยก็ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่เด่นดังนะถ้าเกิดเขาเป็นบางคนเป็นดาว TikTok ก็ได้นะเป็นดาว TikTok มีคนมาเป็น เอฟ ซี เยอะแยะมากมายเลยนะมีคนมากดไลค์กดติดตาม เอ่อคอยติดตามความเคลื่อนไหวของของคนนี้นะเป็นคนที่โดดเด่นหรือเป็นเน็ตไอดอลก็ได้เป็นคนที่มีความสวยความน่ารักความหล่อในโลกโซเชียลนะมีคนรักมากมีคนชอบมาก แบบนี้เป็นต้นนะคะอีกในหนึ่งนะคุณอาจจะเขาไอ้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในกระแส ตลอดเวลาด้วยก็ได้เป็นคนติดเพื่อน นะเป็นคนติดเพื่อนเป็นคนที่หรือมีเพื่อนติดก็ได้นะไพ่สลับทุกอย่างสลับกลับกันได้หมดนะคะ อืมนั่นแหละเขาเรียกว่ามีมีชื่อเสียงมีความเด่นดังในโลกโซเชียลแบบนี้เป็นต้นนะใครๆก็รักใครๆก็ชอบแบบนี้ นะคะเออระวังคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเงินเยอะด้วยก็ได้นะอืมเป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่มีทรัพย์สินหรือสิ่งที่เขาหามาได้อาจจะหามาได้จากโลกออนไลน์นี่แหละนะเอ่อหามาจากได้บางคนทำ YouTube ก็ได้นะเป็นโซเชียลต่างๆนานา TikTok หรืออะไรก็ตามแต่นั่นแหละนะเขาสามารถหาเงินได้จากตรงนี้ได้ เยอะแยะมากมายนะแต่ก็จะมีคนจ้องอิจฉาหรือว่ามีคนริษยาเขาด้วยอะไรแบบนี้นะคะอืม อีกในหนึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สลับกลับกันได้เขาอาจจะเป็นคนที่ถือปืนแบบนี้ก็ได้นะเป็นคนที่คอยจ้องคนอื่นก็ได้ นะแต่จริงๆแล้วที่แม่หมอเห็นนะแม่หมอมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ ถูกจ้องมากกว่า นะเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนชีวิตเป็นช่วงอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะเออชีวิตขาขึ้นมีมีความด้วยความที่เขาเป็นคนที่เคารพรักคนอื่นนะคะเขาทำให้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะการเคารพนบไหว้การกราบไหว้การขอบคุณขอบอกขอบใจคนอื่นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่สนับสนุนแบบนี้เป็นต้นด้วยนะอืมมาดูกันต่อนะคะว่าคนคนนี้เป็นใครเป็นยังไงได้อีกนะคะ โอ้โหเป็นเบอร์เลขที่เก้าสิบอ่ะแม่หมอลืมให้ดูนะคะเออการรู้สัจธรรมตามความเป็นจริงนะคะอืมโอ้เป็นไพ่ ใบนี้นะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรมมาอีกแล้วนะคะอืมตัวเขาเองก็จะได้รับความยุติธรรม หกสิบแปด เจ็ดสิบสี่ แล้วก็เบอร์สิบสาม คนคนนี้ฝักใฝ่ในธรรมอยู่เหมือนกันนะคะ ฝักใฝ่ในธรรมอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังมีในเรื่องของกิเลสกามราคะเกิดขึ้นมาด้วยแต่สุดท้ายแล้วถ้าคนคนนี้ได้มาปฏิบัติธรรมเขาจะรู้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงการเกิดการแก่การเจ็บการตาย การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบนี้เป็นต้นการที่อยู่เหนือในเรื่องของเงินทองข้าวของต่างๆยืนยืนเหนือการยึดติดต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเงินทองที่อยู่อาศัย นะคะเอออย่างที่บอกนะจะรู้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงคนคนนี้จะมีชีวิตที่สูงขึ้นตามลำดับนะจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตของเขานะคะอืมแต่ก็ยังมีดวงเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุ จะเป็นคนที่แบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเป็นประจำอะไรแบบนี้นะคะหรือเป็นคนซุ่มซ่ามหรือเปล่านะคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ เจอคู่รักที่จริงใจนะ คนคนนี้จะเจอคู่รักที่ เอ่อให้กำลังใจดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเออไม่รู้จะเป็นคุณหรือเปล่านะอืมนะแต่คนคนนี้จะเขาจะเจอคู่รักที่ดีนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่มีกุศลผลบุญมาเยอะมากๆคนคนนี้อาจจะเคยบวชมาแล้วก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงก็อาจจะเคยบวชชีไหมหรือว่าบวชพราหมณ์นะหรือว่าบวชพระถ้ากรณีเป็นผู้ชายแบบนี้เป็นต้นเป็นคนฝักใฝ่เกี่ยวกับในเรื่องของพุทธศาสนาการปฏิบัติธรรมการศึกษาธรรมะแบบนี้เป็นต้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้ด้วยนะคะ อืม ค่อนข้างที่จะฝักใฝ่มาในทางบุญทางกุศลนะคะชีวิตเขาถึงได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แบบนี้เป็นต้นนะมาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีมาดูซิว่าไพ่ยิปซีจะขยายอะไรนะคะเกี่ยวกับความเป็นตัวตนของคนคนนี้นะคะเขาเป็นใคร เป็นยังไงได้อีกมาดูกัน เก้าไม้เท้านะคะ Justice Justice ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ตาช่างสามใบแล้วนะอ๋อแต่อันนี้เป็นคุณนะเออคุณก็เป็น Justice เหมือนกันนะคะอืม เป็น Justice เหมือนกันชอบในเรื่องความยุติธรรมเหมือนกันนะคะ อ่าของเขาก็ เป็น Justice ขึ้นมาอีกแล้วนะคะมาดูกัน หนึ่งดาบ แล้วก็เป็น Love นะคะอืม เป็น Love เป็นห้าเหรียญ อืม คนคนนี้อาจจะเคยทุกข์มาก่อน แม้เคยทุกข์ยากมาก่อนก็ได้นะ ผิดหวังเสียใจหรือว่าอะไรเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจก็ได้เรื่องอะไรก็ได้แหละนะคะ เคยจนมาก่อนก็ได้นะ เออ แล้วตอนนี้เขาอาจจะแบบกลายมาเป็นคนที่พอมีชื่อเสียงก็มีเงินมีทองเข้ามาอะไรแบบนี้เป็นต้น นะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อดทนนะ เจอเรื่องยากๆมามากฝ่าฟันกับชีวิตมามากนะ แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะ เป็นคนที่ต่อสู้มากๆ เป็นคนที่เรียกร้องในเรื่องของความยุติธรรม นะคะ แม้แต่บางครั้งก็อาจจะไม่เคยยังไม่เคยได้รับความยุติธรรมก็ได้นะ แต่ก็เรียกร้องความยุติธรรมมาตลอด แต่นับจากนี้ไปชีวิตของเขาจะได้รับความยุติธรรมอย่างที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากว่าบุญกุศลเขาส่งผลก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะได้รับตามที่เขาปรารถนา เนี่ย เป็นคนที่เคยโดนทิ้งโดนเทมาก่อนก็ได้นะ มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมาก่อนแน่ๆเลยนะคะ เออ อาจจะเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนก็ได้ นะคะ เลยโดนทิ้งเทกันไป เลิกลากันไปแบบนี้เป็นต้น อืม มาดูกันต่อนะคะ คนคนนี้เป็นใครยังไงได้อีกนะ ว้าว เป็น Princess of Wands Wands นะคะ เป็น อ่า Princess of Wands นะคะ ธาตุไฟนะ มาดูกันต่อนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ ร้อนแรงทำอะไรรวดเร็ว เป็นคนใจร้อนด้วยนะคะ เป็น Chariot อาจจะเป็นชาวต่างชาติชาวทางไกลนะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวฐานะหน้าตาหรืออะไรก็ตามแต่ นะคะ มาดูกันต่อ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งก็ได้ หรือเป็นคนลุยๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เออ เป็นนักบินอะไรแบบเนี้ย เป็นสจ๊วตเป็นแอร์นะ ก็ได้หมดแหละ เป็นอะไรก็ได้นะคะ อืม มาดูกันต่อนะคะ สี่ถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้เบื่อเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ขี้เบื่อขี้งอน แล้วก็เอาแต่ใจนะ เออ ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจเขาสักเท่าไหร่หรอกนะ อ่ะ มาดูต่อ เป็น The Sun สุดยอดมากๆ สุดท้ายเป็นเก้าเหรียญนะ คนคนนี้จะรวยได้ในที่สุดนะ ก่อนหน้านี้เคยจนมาก่อน เคยผิดหวัง เคยเจ็บช้ำ ในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจการเงินการงานความรักอะไรก็ได้นะคะ เออ ต่อไปนี้นะ คนคนนี้จะมีแต่ความสุข มีแต่ความสำเร็จด้วยบุญกุศลที่เขาทำที่เขาสร้างนี่แหละ มันส่งผลให้กับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองชื่อเสียงต่างๆ นานา เป็นคนที่น่ารักเลยทีเดียวแหละ เป็นคนสดใส เป็นคนร่าเริงนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ จะบอกให้นะ มาดูต่อกันที่ไพ่ สำรับ อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่า ไพ่สำรับนี้จะบอกความเป็นตัวตนของคนคนนี้ยังไงได้บ้างนะคะ มาดูกันนะ ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณนะ ชาวราศีกันลัคนากันช่วงสามเดือนนี้นะ คนคนนี้เป็นใครนะ เป็นแบบไหนมาบอกมาดูกันนะคะ เป็น Magician เป็น Emperor มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติเหรอเนี่ย เป็นสามคทา เป็น Queen ดาบไอ้ Queen Queen of Pentacle นะคะ แล้วก็เป็นหกเหรียญ เป็นคนใจบุญนะ เป็นคนที่ชอบบริจาคเงิน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ใครเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากมา คนคนนี้จะชอบช่วยเหลือ และอีกในหนึ่งคนคนนี้เวลาที่เดือดร้อนก็ได้รับการช่วยเหลือเสมอๆด้วยนะคะอืมเป็นคนใจดี เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีแล้วก็ร่ำรวย นะ อืม อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือว่าเป็นคนที่อายุอานามมากกว่าคุณก็ได้นะเนี่ยนะคะเอออายุมากกว่าแต่สุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมออกสักหน่อยนะ ฉลาดเฉลียวฉลาดเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการเจรจา แบบนี้เป็นต้น คำพูดของเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ เป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนเชื่อถือ นะคะ เออเป็นคนที่ มีคนเชื่อถือนั่นแหละนะคะ ชีวิตของเขาอ่ะเคยอาจจะเคยแบบ เคยแบบเหมือนเคยตกเหวมาก่อนเกือบตกเหวมาก่อนอ่ะคล้ายคล้ายๆว่ามันถึงที่สุดแล้วชีวิตของเขาอ่ะคือเคยยากลำบากเคยย่ำแย่มาก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมเป็นแบบนั้นนะมาดูกันต่อนะคนคนนี้เป็นใครเป็นยังไงได้อีกนะคะ เป็นเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญออกมาถึงสองใบคนคนนี้เป็นคนรวยมีเงินแน่นอนเป็น เป็น King of Wands นะคะอืมเป็นคนรักใครรักจริงนะ อ่ะอันนี้กระเด็นออกมาเอาเลยนะเป็นหนึ่งดาบอีกแล้วนะคะเออหนึ่งดาบคนคนนี้เป็นคนที่อย่างที่บอกนะชัดเจนฉะฉานเป็นคนที่เอาจริงเอาจังเป็นคนไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะสู้อดทนจนกว่าจะถึงที่สุดเป็นคนที่เจอความยากความลำบากมาแล้วในชีวิตเป็นคนที่มองในเรื่องของเงินเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวมองในเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องใหญ่นะคะเออ แบบนี้ก็อย่างว่าเนาะชีวิตเคยลำบากมาก่อนอ่ะมาดูใบสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะเป็นเจ็ดเหรียญนะคะหกเหรียญเจ็ดเหรียญนะ มุ่งหวังรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปอะไรแบบเนี้ย นะคะเป็นคนที่รอได้คอยได้อดทนได้แบบนี้เพื่อความสำเร็จเพื่อการเงินการทองอะไรของเขานี่แหละนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะสำหรับชาวราศีกันลัคนากันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ